สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไป นี่
เฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อจ้า
เฮ็ดหน่อไม้ส้มใส่ขวด ค่ะ
ใส่ขวดไว้จะกินจ้า
น้องแม่เอาไม้ใส่ครับน้องแม่
หน่อไม้เอามาแต่ไร่
ไม่มาแต่สวน
น้องแม่เอามาแต่สวนเอามาแต่ให้ครับ
เออ
มาแต่สวน
แต่สวนเหลือคนกิน
เหลียคนกินมาสั่นแล้วว่า
ได้มาส่ำนี้ละ
เหลียคนกินมาสั่นว่า
ไม่ยังมีอีกอยู่ค่ะ
แสดง ว่ามีญาติครับมีญาติไปเยี่ยมก่อน
เออมีญาติไปเยี่ยมก่อน เพราะว่าก็ มีเกิดเซลอยู่หรอกครับเดี๋ยวนี้ก็จะได้เอามา
เดี๋ยวมา
เฮ็ดอีกต่อๆไป
จะได้
ถ้าต้องการก็มาซื้อแล้วครับ
โอ้ย
โอ้
ขวดละ30 บาท
เราพอเล่นซื่อๆหรอก เอาเฮ็ดไปกินเฮ็ดไปกินพี่น้อง
ไว้กินใส่ต้มไก่ใส่
อัดขวด
แกงปลาเข็งน้อยขอนยำ
เอา
เกี่ยวเขา
เกี่ยวเข่าไหมครับ เนี่ยเข้ากันเบิดเท่านั้น
แกงใส่ไก่นะพอเนาะแล้วก็ใส่ปลาขวัญใส่ปลาเค็งน้อยจังซี่
เออ ต้มใส่ไก่ก็ดีต้มใส่ปลาค่อก็ดี
ใส่ปลาน้าเนาะ
ปลาข้อน้อยปลาดุกน้อย
แกงใส่ปลาน้า ปลาขวัญน้อยปลาดุกน้อย
ปลาโลด
ปลารสมามุมนี้ภาพชัดดี เพิ่นเราเฮ็ด
ครับเดี๋ยว
จังเฮ็ดจังไหนนี่แม่ ตอนแรกไหมตอนแรกไหม
ตอนแรกก็เอาแช่
ยำ
น้ำก่อน คืนสองคืน
เจ้
ยำแล้วก็เทน้ำ
นั่นก็มาคั้น คั้นได้แล้วจักหน้อยก็เอาน้ำล้างออกจักหน้อยแล้วก็เกลือซาวไหมเกลือซาวอีก
อ๋อ
เอาน้ำล้างคั้นแล้วก็น้ำล้างอันเห็นมันออกก่อน
เดี๋ยวให้มันจะเว้า มันชัดๆนี่เนาะ
คั้นแล้วแล้วก็เอาล้างน้ำหืมมันออกยังค่อยเอาเกลือซาวไหมอีกแค่นึง
แล้วก็มาล้างเกี๊ยวเดี๋ยวครับเนี่ย
บ่แล้ว
เกี๊ยวพลัง
กัดที่ล้างจังไหนเนาะมันเนี่ยออกมาคั้นเอาแม่มันเลยบัดนี้
แล้วก็เอาเลย เอาเลยเค็มหน่อยหนึ่ง ก็ยัดขวดได้แล้ว
อ่าใช่ครับ
เอ้า เป็นหยังกำลัง
ใช่ กำลัง
ออนไลน์
อัดวิดีโอไว้เบิ่งครับ
โอเค
ครับ
อันนี้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับผม
แต่ก่อนใส่ไหเนาะ ใส่ไหใส่ปี๊บ
ตะกี้ใส่ไหใส่ถุง
อันนี้พัฒนา
เดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่หายาก
น้ำไอ้ อัน รีไซเคิล ดัดแปลงเอามาใส่ขวดเลยบัดนี้
ใส่ขวดเลย
แต่ก่อนใส่ปิ๊บนะครับใส่ปิ๊บใส่ไหมันบ่ครับ
ฉลาดเลย
เดี๋ยวนี้วันนี้บ่ต้องหาไหหาปิ๊บบ่ต้องซื้อยากเนาะ
เรียน
ใส่ขวดเลย
เอาใส่ขวดเนี่ยครับขวดน้ำที่เขากินเหลือเนาะ
ใส่ขวดน้ำกินน้ำ
น้ำที่แกงกับปาดคอจวด
ขวดเปล่าเลยแหละ
เทใส่หม้อรด
แล้ววิธี ตอนกินก็ง่าย
ตอนกินง่ายๆ
ไง
บ่ต้องไปจกให้มันเปื้อนมืออีก
บ่ต้องไปจกในไห
อยากได้ขวดน้อยขวดใหญ่แกงพี่น้องจะค้นกับปาดขวดน้อยขวดใหญ่รถ
ครับอยากได้หมอใหญ่ก็เอาไป2 ขวดเนาะ
แม่น
ปาดออกเทจวกรถครับ
เฮ็ดบ่รีไซเคิลให้เป็นประโยชน์พอ
บ่ได้ติดมือยากแล้วเดี๋ยวนี้
3 นาที นี่ครับได้ทั้งหมดจะขวดเดี๋ยวเบิ่งกัน หน่อไม้บ่หลายหน่อเลยครับ
ไม่หน่อยๆนึง
หน่อไม้หน่อยๆนึงประมาณนั้น
ไม่10กว่านอหนึ่ง
10 กว่าหน่อนึง มึงได้
น้องหวกมันหน่อยไง
ว่าแต่เอาซื้อล่วงหน้าเนี่ย
ได้ไปกินหลายขวด
ซื้อล่วงหน้า 10ขวดเนาะ
ก็ได้10 กว่าขวด
ซื้อล่วงหน้าได้10ขวด
อันนี้
ค่าเรา
ครับผมโอ้ครับครับขอบคุณครับ
เงินให้40 บาทเรา
นะครับ เรากลับแล้วครับเรามาเยี่ยมครับมาเหรียญน้ำ เราใช้ครับ ไก่เบิดแล้ว มาพี่น้อง อัดไว้จังนั้นแล้วก็ปิดฝาได้พี่น้องนะปิดฝา แล้วมันสิเป็นจังมือแม่
เอาไว้กินโดนๆก็ได้
อาทิตย์หนึ่งกินได้เลย
โอ้อาทิตย์หนึ่งคุณพ่อว่าอาทิตย์หนึ่งกินได้เลยครับ
อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ก็กินได้แต่ว่าเราไว้กินโดนๆทอดย้ำเกี่ยวข้าวมันบ่เน่าเป็นดอก
แต่ว่าเขาก็ แต่ว่ามันก็บ่เสียเป็นครับ
บ่เสีย
แต่เก็บไว้เป็นปีมาแล้วครับเนี่ยแต่ว่า ตั้งแต่อาทิตย์หนึ่งนี่เป็นต้นไปนี่กินได้เลยครับ
ย้ำเกี่ยวข้าว
เอาวันนี้คลิปนี้ ผมกับคุณพ่อคุณแม่กันลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ